เดี๋ยวจะลองทดสอบ เดี๋ยวลองใช้เอ็นกระปุกชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวลองกับ 2600 เนี่ยจะแมทไหม เพราะว่าเป็นกระปุกเอ็นที่ค่อนข้างจะกว้างประมาณ 5 นิ้วบวกเส้นรอบนอก เดี๋ยวมาลองกันเลยครับหญ้าหน้าบ้านกำลังหน้าตัด ถือว่าได้ลองตัวนี้ด้วยว่าเป็นไง งานซากหนึ่งตัว เป็นงานของคาไซออกมาแล้วสวยครับแรงอัดดีมากดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ ไม่ได้โม้เลยแหละ เปลี่ยนบูชยางเสร็จแล้วคืนมันไม่ค่อยดีก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนไปด้วย เก่าญี่ปุ่นใส่ไปเลย มันไม่กุกไม่กักไม่งึกไม่งัก นิ่มเลยนะเพราะมันสมชื่อนะก็เลยจะไม่ใช้เลยนะจบแค่เดียว รับเขาเลยนะดูเฟือง เจอมีเก่า พลาสติกเขาดีนะ แต่ตัวนี้ไม่รู้ทำไมถึงหักแฮนด์ปั้นได้แน่นอน 100% ยังแบบมีสารเคลือบติดอยู่เลย
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้า
หนูจะเป็นช่างโอ้โห
โอเค